สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่าน กลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยทีวีลาวสตาร์นอยกาชาดนอยสามัคคีและนอยพัฒนาจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยนะคะ และเรามาเริ่มดูกันที่ฮานอยทีวีนะคะ งวดวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ ค่ะ ให้ฟันรูด ห้า เม็ดเดี่ยว ห้าแปดแปดห้า เจาะ สอง ตัว ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า ห้าศูนย์ และ ห้าห้า เจาะ สาม ตัว ห้าสี่เจ็ด ห้าสองหนึ่ง ห้าห้าหก ค่ะ และต่อมาก็เป็นลาวสตาร์นะคะ ให้ฟันรูด สอง เม็ดเดี่ยว สองแปดแปดสอง เจาะ สอง ตัว สองสาม สองหนึ่ง สองเก้า สองศูนย์ สองเจ็ด สองสี่ เจาะ สาม ตัว สองแปดสี่ สองเก้าสี่ และ สองห้าสี่ ค่ะ สำหรับลาวสตาร์นะคะ และต่อมาก็เป็นฮานอยกาชาดนะคะ ให้ฟันรูด สี่ เม็ดเดี่ยว สี่เก้าเก้าสี่ เจาะ สอง ตัว สี่หก สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด เจาะ สาม ตัว สี่ห้าหก สี่เจ็ดสอง และ สี่เจ็ดห้า ค่ะ และตัวนี้ก็เป็นฮานอยสามัคคีนะคะ ฟันรูด สี่ เจาะ สอง ตัว สี่แปด สี่สาม สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ แปดหนึ่ง และ สามศูนย์ เจาะ สาม ตัว สี่เจ็ดสาม สี่แปดหนึ่ง ค่ะ ต่อมาก็เป็นฮานอยพัฒนานะคะ ฟันรูด ห้า เจาะ สอง ตัว ห้าสอง ห้าเก้า ห้าหก ห้าสาม สองหก เก้าสาม และเจาะ สาม ตัว ห้าสี่เจ็ด ห้าเก้าสอง ค่ะ แนวทางหวยจากอาจารย์น็อตตี้พารวยนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางหวยกับช่องมินนี่พารวยของเรานะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ